บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง เลี้ยงไก่ครับ เลี้ยงไก่นะครับพี่น้อง เลี้ยงไก่ยามแลงครับ ไก่ก็มาขึ้นนำครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับพี่น้อง ไก่ คือสิมาจับคอกันเนาะ ไก่นี่ โอ้ย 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 ไก่คือมาคักแท้ ไก่คือมาคักแท้ครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งกันแน่ครับพี่น้อง ไก่ <laughs> เบิ่งครับ เบิ่งไก่ครับพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไก่ยามแลงครับพี่น้อง จักไก่จักงัวครับ เอาไปเฮา เลี้ยงไก่ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ <laughs> ครับพี่น้อง ไก่บ่มีหม่องเกาะครับพี่น้อง เบิ่งแน่ครับ ไก่จะได้มาคักเลยครับพี่น้อง
เอามันเหมือนนั่นติ
ไก่ วิธีเลี้ยงไก่ครับพี่น้อง มาชมวิธีเลี้ยงไก่นะครับ โอ้ย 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 อย่าจิกแขนเด้อ บรรยากาศช่วงแลงครับพี่น้อง มาเลี้ยงไก่ครับ เลี้ยงไก่น้อยครับพี่น้อง น้องเนตร น้องเนตร เบิ่งไก่นะ ไก่มาเกาะหยังน้องเนตร โอ้ย โอ้ย ตก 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 ครับ เบิ่งครับพี่น้อง วิธีเลี้ยงไก่นะครับ ออกกำลังกายช่วงเย็นครับ เฮ้ย น้องเนตร น้องเนตร โอ้ย เลี้ยงไก่ครับ โอ้ย อย่าจิกเด้อ ไก่น้อย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง ไป ไป เฮา เอา เนตร เนตร ไก่คือมาง่อยสิ เนตร เอาพี่น้อง พอ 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 ลง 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 ลงได้แล้ว ไก่น้อย <laughs> โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
อ้าว คลิปนี้ เนตร คลิปนี้
ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอดีกว่า
ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจนะครับ